ในในศักยภาพของเจ้าที่ของจังหวัดตรังไว้สูงมาก แล้วก็คนตรังก็ไว้สูงมาก แต่คราวนี้หลังจากที่สองมีการแวะจอดระหว่างทางโดยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุง เพราะว่าคสช.สั่ง ที่เราไม่สามารถปฏิบัติได้ ซึ่งอยู่ในห่วงที่สอง ซึ่งขณะนี้สนช.กำลังจะเกิดก็ไม่ค่อยมีคน แล้วก็ไม่อยากจะทะเลาะกับชาวบ้านไหม นะไม่อยากจะทะเลาะกับชาวบ้านก็โยนไม่ให้ตำรวจทะเลาะต่อ อันนี้ตำรวจก็หนักหน่อยช่วงนี้นะช่วงนี้น้องตำรวจนะช่วยกันนิดหนึ่ง ช่วยกันนิดหนึ่ง ในในเรื่องของวัตถุประสงค์เนี่ยที่ประชุมการจัดสถานที่ให้แต่ละคิวแต่ละ รถรับจ้างแต่ละประเภทเนี่ยมีคิวที่ชัดเจนก็เพราะว่าหนึ่งเราไม่สามารถบังคับใช้ได้ใช้กฎหมายตามปกติได้ทั้งขนส่งและตำรวจเนี่ยไม่สามารถ
การนะครับ ครับสำหรับ การจัดระเบียบในครั้งนี้เนี่ย จากการที่เขตครั้งนี้เนี่ยกลุ่มรถเรือจักร ก็มีรถรถหมวดสามรถประจำทางหนึ่งกลุ่มอยู่ที่นอกสถานี ต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะคือคิวเฉลิมศรีครับครับซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย จะมีรถร่วมอยู่สี่กลุ่มทั้งหมวดสาม แล้วก็หมวดสี่ ไม่ใช้สถานีเลย นะครับ อยู่มีคิวครับ คิวของ หมวดสาม คือทางเกาะลันตา กลุ่มที่สอง รถประจำทางหมวดสี่และรถสองแถว ทั้งหมด ก็ กำหนดไว้ว่า กลุ่มที่หนึ่งคือรถหมวดสามสองคิว กลุ่มที่สอง รถหมวด
กลัวนู่นกลัวนี่ไม่เป็นไรผมจะยืนข้างหลังท่านนะคุณวิทยาอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาเพราะว่าเราเราถ้ามู เพื่อให้สังคมเมืองตรัง ดีขึ้นนะครับ เหตุผลและความจำเป็นในเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารผมก็ก็แค่สองครั้งคือถ้าเกิดขนส่งบอกว่าผมตักเตือนแล้วตำรวจบอกตักเตือนแล้วครั้งที่สองก็คือจับ ดำเนินคดี อย่าทำให้เกิด
รถแท็กซี่ จะต้องเข้าใช้สถานีทั้งสองแห่งให้เรียบร้อย ภายในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมใน ทุกกลุ่มที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ครับในเรื่องการจัดระเบียบเนี่ย จริงๆแล้ว หน่วยงานในจังหวัดที่เกี่ยวข้อง ที่มาประชุมในวันนี้ มีแผนการจัดระเบียบแล้ว
ผมขออนุญาตว่าที่ผมบอกว่าเหตุผลและความจำเป็นในเรื่องที่คสช.ต้องจัดระเบียบตามนั้น มีทั้งคนต่างประเทศอะไรขึ้นมาก็จะมองภาพเรามาบาเบเลียน เอ่อบาเบเลียน
เงิน มีการรัฐประหารแล้วก็ทางคสช.มีนโยบายจัดระเบียบในเรื่องนี้ด้วยซึ่ง
แก้ไขยังไงและขอเอาเอาเครื่องมืออะไรบ้างที่จะทำให้คุณวิทยาจะจบด้วยดีหลายเรื่องที่เมืองตรังผมกับท่านรองแก้ปัญหามา